สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในเช้าวันอังคารสายๆหน่อยนะครับ แดดเริ่มออกมานะครับ ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่า สมัยก่อนเนี่ยส่วนมาก คนเราจะชอบฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่ายากำจัดศัตรูพืชในนาในสวนของตัวเองนะครับ นั่งอยู่อย่างนี้สมัยก่อนนะครับ ได้กลิ่นลมโชยมาแต่ไกล เป็นกลิ่น เป็นสารเคมีอ่อนๆ ที่เป็นกลิ่นฉุนๆหน่อยนะครับ ซึ่งสมัยก่อนมีแพร่กันเยอะมากครับทำให้เราคิดว่าสมัยนั้นโอ้ไม่น่าสบายใจเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็จากการรณรงค์ก็ลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายเหล่านี้กันมากมายพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่หรือว่าบางท่านที่ยังใช้อยู่ บางพื้นที่เนี่ยยังใช้กันก็ยังใช้กันเยอะนะครับ อย่างเช่นผมขับรถไปแถวอำเภอหนึ่งนะครับ แถวชายแดนนะครับ ผมก็เห็นบริเวณนั้นเขาปลูกมัน แล้วก็มองเข้าไปดูตามร่องมันนี่นะครับ คือหญ้าเนี่ยเปื่อยไปหมดเลยนะครับเวลาเข้าไปในบริเวณใกล้สวนยางเหมือนกันนะครับ สวนยางฝั่งนี้มีหญ้าขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือหญ้าเนี่ยเปื่อยไหม้ไปหมดเลยนะครับ ซึ่งผมมองเห็นแล้วก็เห็นว่ายังเป็นปัญหาที่ร้ายแรงอยู่ในทุกวันนี้นะครับทุกท่านเคยคิดไหมครับว่า mind set ของเราหรือว่าแนวความคิดของเกษตรกรเราเนี่ยยังจำเป็นต้องพึ่งพาการใช้สารเคมีหรือว่าสารกำจัดแมลงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะเรายังจำเป็นอยู่ไหม ก็จริงอยู่นะครับ เกษตรกรหลายคนบอกว่าถ้าปลูกแล้ว ไม่ใช้สารเคมีจะได้กินยังไง เพราะว่าแมลงก็ระบาดโรคก็ระบาดอย่างนี้นะครับ แต่ผมอยากชวนเกษตรกรหลายท่านมอง คือมีแนวคิดอีกแบบหนึ่งว่า สิ่งที่เราคิดแบบเดิมๆแบบนั้นมันถูกต้องจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนวิธีแนวคิดได้หรือว่าเรามี mindset แบบแนวคิดใหม่ๆหรือเปล่าในการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงปัญหานี้นะครับ เพราะทุกท่านทราบไหมครับว่าทุกวันนี้ คน หลายคนนะครับที่ผมรู้จักนะครับที่เคยบอกว่า ฉีดยาฆ่าแมลง เสร็จแล้วเนี่ยฉีดหรือว่าฉีดยากำจัดพืชกำจัดวัชพืช หลายๆอย่าง เนี่ย เขาบอกว่า มันไม่เป็นอันตรายมาก บางคนก็บอกว่า กลับมาถึงบ้าน ตอนเย็น ฉีดกลางวันตอนเย็นกลับมาถึงบ้านก็ กินเหล้าขาวไล่พิษเขาบอกว่างั้นสารพิษมันก็จะออกร่างกายเพราะว่าเหล้าขาวหรือว่าแอลกอฮอล์ไปไล่สารพิษพวกนี้เราไปออกเหล่านี้ออกไปนะครับ แต่ว่าไม่นานนะครับ หลายคนก็มีอาการเจ็บป่วยรุนแรงหรือว่าบางคนก็ถึงขั้นเสียชีวิต แล้วก็บอกว่า เป็นความเชื่อว่าผีแม่ไม้มาเอาไปนะครับแต่ที่จริง ก็ ไม่ใช่ผีแม่ไม้อะไรหรอกครับก็น่าจะเป็นผลกระทบจากสารเคมีที่ฉีดเข้าไปนี่แหละครับ แล้วก็สารเคมีสารพิษเหล่านี้นะครับ หลายคนบอกว่าฉันไม่ได้เข้าใกล้ฉันไม่ได้อยู่ใกล้พื้นที่นั้น คงไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันจะมีผลกระทบโดยทางอ้อมก็คือ เราฉีดไปในน้ำ ใช่ไหมครับฉีดไปในนาข้าวอย่างเงี้ย ในนาข้าวก็จะมีน้ำปนเปื้อนอยู่ด้วย หนึ่งข้าวปนเปื้อนซึ่งเป็น สิ่งที่เรากินอยู่ใช่ไหมครับสองน้ำที่เราไม่ได้กินแต่ว่าน้ำที่มาหล่อเลี้ยงในนาข้าว เมื่อน้ำเยอะๆฝนตกลงมาเยอะก็ จะนำพา สารเคมีเหล่านี้ไหลลงไปสู่แม่น้ำลำคลอง แม่น้ำลำคลองหรือว่าหนองน้ำสาธารณะต่างๆเสร็จแล้วหนองน้ำสาธารณะเหล่านี้ หลายหมู่บ้านในชนบทนะครับยังไม่มีเครื่องกรองน้ำหรือว่าเครื่องกำจัดสารพิษเหล่านี้ออกไป หลายแห่งสูบน้ำ จาก ห้วยหนองคลองหรือว่าสระน้ำ สาธารณะขึ้นสู่ระบบน้ำประปาแล้วก็ปล่อย มาสู่ ชุมชนสู่หมู่บ้านของพวกเรา ซึ่งก็ทำให้เกิดอาการ หลายคนก็เป็นภูมิแพ้เป็นโรคคันเป็น โรคผิวหนังอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตามมาซึ่ง เราไม่รู้เลยว่ามันมีสารพิษเจือปนมากับน้ำซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับ แต่ว่า มันจะมีมาจาก ที่เขาฉีดมาโดยที่เราไม่ให้เราเห็นนั่นแหละครับ แล้วเรามีวิธีการแก้ไขไหมก็คือวิธีการแก้ไข เราก็คือทำเป็นเกษตรผสมผสานนั่นแหละครับ ก็คือเกษตร เชิงนิเวศก็คือให้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ร่วมกันเป็นมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์เกื้อกูลต่อกันนะครับ อย่างเช่น บางคนบอกว่ามีเพลี้ยลง ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ ลงผักลงต้นไม้อย่างนี้นะครับ ถ้าเราฉีดสารเคมีไป หรือว่าฉีดยากำจัดไปเนี่ยสามารถกำจัดได้จริงไหมก็กำจัดได้จริงนะครับแต่อย่าลืมว่า สารเคมีเหล่านี้เนี่ย จะกำจัดได้ทั้ง เพลี้ยหรือว่าทั้งแมลง ในสวนที่เป็นแมลงดีและแมลงร้ายไปด้วยกันนะครับ แมลงที่เราอยากกำจัด ก็ตายแมลงดีก็ตายอย่างเช่นเพลี้ยต่างๆถ้าเราฉีดในสวนใช่ไหมครับเพลี้ยก็ตายนะครับหรือส่วนแมลงดีนะครับพวกผึ้ง ที่ มีหน้าที่ผสมพันธุ์เกสรต่างๆหรือว่าแมลงที่มาผสมพันธุ์เกสรต่างๆหรือว่ามดแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็น สร้างรัง สร้างไข่มดแดงให้กับเราก็ตายไปด้วยก็คือ มันจะทำลายทั้งแมลงร้ายและแมลงดีไปด้วยกัน ทำให้ เราขาดระบบนิเวศที่ดีนะครับ ถ้าเราฉีด ต่อไปเรื่อยๆโดยไม่เห็นผลกระทบเหล่านี้นะครับเราบอกว่าไม่เป็นไรขอแต่ ผลผลิตของฉันได้ผล โดยที่ไม่สนว่าแมลงดีหรือแมลงร้ายจะตายไปด้วยกัน เราฉีดพ่นไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ แมลงร้ายเหล่านี้เนี่ยครับ เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้น เหมือน ช่วงโควิดใช่ไหมครับ เราก็ ฉีด วัคซีนป้องกันโควิดอะไรอย่างนี้นะครับ ฉีดขึ้นมาเราก็จะสามารถป้องกันตัวได้ในระดับหนึ่ง แมลงก็เหมือนกันนะครับก็ โดน ยา หรือว่าสารเคมีของเราเนี่ย โดนเข้าไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็ชักจะเริ่มคอแข็งขึ้นมา เหมือนคนกินเหล้าแต่ก่อนกินจอกหนึ่งไม่เมา ทีนี้ก็ พอกินเยอะๆเข้าโอ้ต้องหลายจอกถึงจะเมาอย่างนี้นะครับแมลงก็เหมือนกันนะครับก็คือที่แรกอาจจะใช้1ขวดทั่วทั้งสวนใช่ไหมครับก็เพียงพอแต่ทีนี้ ต่อมาเมื่อใช้เยอะๆก็ต้องใช้เป็น2ขวด3ขวดเพิ่มปริมาณขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่าย แต่สิ่งที่ตามมาก็คือแมลงดีต่างๆก็ตายไปด้วยแล้วก็ พวกดินต่างๆก็เสียไปด้วย และสุดท้าย สุขภาพของพวกเรานะครับก็จะสูญเสียไปด้วย เรา จำหน่ายผลผลิตได้มานะครับ ขายผลผลิตได้เงินมาเยอะแยะแต่ว่า จะคุ้มกันไหมถ้าสุขภาพเราไม่ดีเราต้องใช้เงินเหล่านี้ ที่เราหามาอย่างยากลำบากเนี่ย ไป รักษาตัวเราเอง นะครับรักษาตัวเราเองซึ่ง ไม่รู้จะหายด้วยหรือเปล่านะครับบางคนก็อาจจะไม่หายนะครับไม่ใช่รักษาแล้วจะหายทุกราย โรคที่เกี่ยวกับสารพิษต่างๆเหล่านี้พอมันตกค้างหลายปีแล้วมันไม่หายนะครับ ทั้งทางตรงและทางอ้อม พืชผลที่เรากินจะดีกว่าไหมถ้าเป็นพืชที่ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะครับ ก็คือเรากินแล้วมีผลดีต่อสุขภาพ อย่าลืมนะครับว่าสุขภาพเนี่ยสุขภาพดีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้นะครับ ก็อยากมาพูดให้ทุกท่านได้รับฟังไว้เพื่อเป็นแนวคิดหรือว่า mindset ของเกษตรกรที่อย่าเห็นว่าการทำเกษตรโดยพึ่งพาสารเคมีหรือยากำจัดวัชพืช ยากำจัดศัตรูพืชต่างๆที่เป็นอันตรายอย่าเห็นแก่ว่าเราจะได้ประโยชน์เร็วๆแต่อย่าลืมประโยชน์ด้านหลังนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ